ข่าวเด่นวันนี้ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ครั้งที่ 19 เรื่องการส่งเสริมพระพุทธศาสนากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2565 เวลา 9:15 น.นางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาความมั่นคง ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยครั้งที่ 19 เรื่องการส่งเสริมพระพุทธศาสนากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ นางโชติกา อัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพล สุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ยงยุทธ วัชรดุล และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม ณ ห้องประชุมวัดศรีสุดารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าสถาบันศาสนาเป็นหนึ่งในสถาบันหลักที่เป็นรากฐานสำคัญ ในการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศ ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี สร้างสันติสุขในสังคม อย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสวัฒนธรรม เศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย อาจทำให้เกิดวิกฤตด้านคุณธรรม จริยธรรมของประเทศหลายด้าน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ได้รับข่าวสารด้านศาสนาเชิงลบ ส่งผลต่อความศรัทธาที่เสื่อมถอยลง กระทรวงวัฒนธรรมมีนโยบายพัฒนาคน ทุกช่วงวัยตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ปลูกฝังค่านิยม วัฒนธรรมที่ดี งานด้านคุณธรรม การมีจิตสาธารณะ การเป็นพลเมืองดี ร่วมกับทำนุบำรุงศาสนาให้เข้มแข็ง ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 เน้นภาคีเครือข่ายพัฒนธรรมสังคมคุณธรรม ส่งเสริมคุณธรรมหลัก 5 ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู สร้างการรับรู้และความเข้าใจในพระพุทธศาสนาเกิดความมั่นคงทางสังคมของประเทศ นางยุพาปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต่อไปอีกว่า ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมมีกิจกรรม โครงการต่างๆของกรมการศาสนาในการสนับสนุนให้เกิดศาสนทายาทในพระสงฆ์และประชาชนทั่วไป รวมทั้งสงเคราะห์พระภิกษุสามเณรที่ประสบอุทกภัยต่างๆทั่วประเทศ มีการอบรมพัฒนาพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรทุกระดับ ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาเป็นต้น ที่สำคัญรัฐบาลมีการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในทุกมิติ ดังนั้นในมิติศาสนา วัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมได้เพิ่มพูนค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวในมิติศาสนาและวัฒนธรรม สร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนบนฐานของการเรียนรู้หลักธรรมทางศาสนา วัตรปฏิบัติของอริยสงฆ์ส่งเสริมต่อยอดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา ความเชื่อความเคารพศรัทธาเชิงสร้างสรรค์ ผ่านชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร บ้านวัดโรงเรียน กว่า 25,000 ชุมชนทั่วประเทศ โดยแต่ละปีจะคัดเลือกเป็น 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชน ยลวิถี เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีด้วย